ชาวบ้านเปิ้นไปวัดกั๋นลุกๆ เนาะ เมื่อกี้อู้ก็ได้ยินเปิ้นประกาศจะล้างวัดจะก่อ
ครับ
รถคันนี้น่ะเป๋นรถขนน้ำ บรรทุกได้ 10,000 ลิตร ทีเนี้ยเครื่องสูบน้ำใส่รถเปิ้นเสีย เห็นถังสีขาวนั่นก่อ เดี๋ยวอ้ายอยู่ตังบน อู้น่ะ ไปตักน้ำสาย แล้วยื่นส่งหื้ออ้าย แล้วเฮาเติมหื้อเปิ้นเต็มๆ เปิ้นจะเอาไปล้างวัด เปิ้นหื้อมาแล้ว 400
สายยาเปิ้นนี้
ก็เครื่องเปิ้นเสีย เครื่องเปิ้นเสีย
เสียอกเสียใจ๋เอง
ใจ้เสีย ดูดบ่ขึ้น เปิ้นเลยมาจอดบอกปรึกษาอ้ายเนี่ย ก็ 10,000 ลิตรอะ ถังนี่มันบรรจุได้ 15 ลิตรอะ
เฮา 10,000 ลิตร
เออ เฮาตักแค่ 1,000 เที่ยว มันก็ครบแล้ว
เอาไปตักตี้ไหนลุงนก ไปตัก
ตักน้ำสายดิ
เอาไปตักน้ำสายว่ะ แล้วเปิ้นหื้อเต้าใด
เปิ้นหื้อ 400
ตักใส่รถนี่เต็มๆ เนี่ย
เออ เต็มๆ เนี่ย
แล้วบ่าอู๊ดไปตักตี้น้ำสาย
เออ แล้วก็ลุงนกจะอยู่ตังบน แล้วก็เทใส่ถัง
แล้วจะเอาก่ออู๊ด
ก็เต็มอกเต็มใจ๋นะ
ยกหื้ออ้ายคนเดียวอะ
อู๊ดจะทำก่อ 400 นะ อู๊ดจะทำก่อ
เอาครับ
จื้อ 400 นะอู๊ด แล้ววันนี้ได้งานล่ะ
ได้ครับ
แต่งานตั๋วนี้บ่เอา
ครับ
ก็เอาแหละ ก็ 400 ก็ตักน้ำใส่ถังนี่บ่ได้ลอ
เดี๋ยว
คืออู้ถึง
ไปเรียกการ
อู้ถึงความเสียสละ อู้ถึงความเสียสละดีกว่า คือต๋อนตี้อยู่โฮงบาลเนี่ย หมอเติมน้ำเกลือ หมอเติมเลือดเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้อู๊ดนี่เห็นว่าคนมาเยอะละ มีตี้นอน อู๊ดก็เลยเอาปากดึงเข็มดึงอะหยังออก
ครับ
แล้วไปไหนก่อน
ไปไหน เดินมาแล้ว
ไปห้องน้ำจ้ะกะ เออ ครับ แล้วหิวน้ำแล้วไปห้องน้ำ
ครับ
ไปอะหยังก่อ ไปถ่ายหนัง
ครับ
ฮะ ถ่ายหนัง ถ่ายหยังก่อ
เจ็บต๊อง
เจ็บต๊องไปถ่ายหยัง
ไปถ่ายหนัง
ไปถ่ายทุกข์อีกอะ
เอาไปถ่ายทุกข์
ถ่ายทุกข์หรือว่าขี้ อู้ดีๆ
ก็ขี้เนี่ย
<laughs> แล้วจะถามหยัง แล้วจะได้ต่อ นั่นน่ะ
แล้วหมอมาถาม ไปไหน
หมอมันจะถามว่า กิ๋นเหล้ามาก่อ กิ๋นครับ กิ๋นกู้วัน ก็คนขี้เหล้าก็ซ้ายไปไข นี่อดคนเดียวเลย
อ๋อ ก็อู้ต๋ามตรงเนาะ ก็อู้ต๋ามตรง ก็มันอู้ต๋ามตรงก็ถูกแล้วเหรอ
เอาเพื่อสุขภาพ ดูดี
ใจ้ มันได้ใจ๋สุ อ๋อ แล้วหมอว่าได้ต่อเขาไง แกเป๋นคนตรงไง
เออ แกเป๋นคนตรง แกดึง
ปากตืด กาบตืดเลยกะ เอาปากเนี่ย กาบตืด
กาบตืด
ตืด ตืดเข็มออกเลย แล้วยายตืดออก
ดึงออก ดึงออก เออ แล้วก็
น้ำเกลือ แต่ตำรวจนี่สามถุง น้ำเกลือนี่โอ้โห กี่ถุงอะ
ดึง
ดึงออก พบ พบ
เพราะอย่างอะ เขาเห็นคนไข้มาเยอะ เพราะต๋อนนั้นนี่ก่ำลังหลังเผชิญเหตุน้อยเดียวไง คนเข้าโรงพยาบาลเยอะ
ถ้าไอ้เป๋นหมอใหญ่นะ
เออ
ผมขออนุญาตครับ ผมหิวข้าว
สมมุติว่าผมเป๋นหมอแล้วเนี่ย
เออ เอาอู้กับหมอเนาะ ต๋อนนี้อู้กับหมอ
ดึงแล้ว
ตืดปุ๊ดเลย
เอ้า
ตืดออกเลยอะ
คุณ
ครับ
กาบตืดเข็มออกเลยนะ เลือดปุ้งก่อ
ครับ ถามไอ้จอยเลย
แล้วเลือดออกก่อ เลือดออกก่อ
หมอ
เออ แล้วจื้อต่อ
แล้วนี่เป็นหมอแล้ว หมอจะถามแล้ว เอ้า
ครับ
คุณสิริบัญชาวิชัย คุณจะดึงสายน้ำเกลือออกทำไม
สิริบัญชาวิชัย ชื่อดีนะ
มันหอยผมมีอยู่
ไม่ หมอถามเนี่ย
เอา หมอถาม เอา ลองตอบหมอด้วย หมอถาม เอา ตอนนี้หมอถามแล้ว อุ๊ด ตอนนี้หมอถามแล้ว เอา คุณสิริบัญชา วิชัย
คุณสิริบัญชา วิชัย คุณดึงออกทำไม คุณหายดีแล้วเหรอ
3 วันบ่ได้กิ๋นข้าวเนาะ
อ๋อ หิวข้าว
น้ำก็บ่ได้กิ๋น
น้ำก็ไม่ได้กิน
ปะโถ จ๋ำเป๋นละ
อ๋อ จ๋ำเป๋น
กัด
นอนเตียง
เอา คุณฟังหมอก่อน คุณฟังหมอก่อน
เอา ฟังหมอก่อน เอา ฟังหมอก่อน รู้ละ ตอนนั้นรู้ละ คุณดึงสายออกแล้ว รู้แล้ว เออ
รู้แล้ว
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว เออ มันจะเอาตอนกราบตึ๊ดอย่างเดียวอะ เออ แล้วเป๋นจะใดต่อ เอา แล้วหมอถามต่อ
หมอถามนะ หมอถามนะ คุณหายดีหรือยัง
อ๋อ
ก็ตอบหมอ ตอบหมอว่าใด ยังบ่ดีเตื้อครับ อี้
หายดีแล้ว
เหรอ หายดีแล้ว
ผมว่าหายแล้วครับ
แล้วความจริงนี่หายไหม
หายครับ
ไม่หาย
อ๋อ ไม่หาย
แกล้งหาย
อ๋อ แกล้งหาย แกแกล้งหาย อ๋อ แล้วจะใดต่อ
แล้วก็ไม่มีรองเท้าเดินกลับมา
หมอ
เอาหมอ เอาอย่างจะลักเงินหมอ อ๋อ
เซ็นออกเลย
ใช่ เอามีดกรีดมือหมอ
ใช่
อ๋อ นี่จะได้
เซ็นเลยครับ
เซ็นเลยอะ
ครับ
สิริบัญชา วิชัย กลับบ้านนี่เลยอะ
นิพนธ์ ชายแสง
เอา มันเอาจื่อแต๊นะ
ผู้ช่วยมาปุ๊บ ใช่แล้วว่า ครับ ก๋าโรงพยาบาลยังบ่ได้จ่ายเตื้อเลย
เดี๋ยวนี้ โอ้ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวนี้มันใส่มากี่เป๊กแล้ว ต๋อนเจ๊านี่ใส่มาหรือยัง
ใส่
ใส่ เออ ใส่มาหน่อยแล้วเนาะ
ใส่มาหน่อย
แล้วก็งานนี่บ่เอาเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ งานตี้เปิ้นไปเติมน้ำ เปิ้นจะไปแล้วจะเอาก็ ใจ้ เออ ก็บ่ใจ้ เดี๋ยวนี้เปิ้นจะไปแล้ว เฮาไปตักน้ำสายแล้วมาใส่รถกั๋นนี่ เปิ้นจะไปล้างตี้วัดเนี่ย จะเอาก็ 400 เอาจบกั๋นเลย เอา 400 จบกั๋นวันนี้เลยเนาะ เอาปรุงมาแกเลย เอาปรุงมาแกเลย
ก็ได้แล้วเนี่ย
อ๋อ เนี่ย เอากำถัง เฮาก็ไปหิ้วตี้น้ำสายมาบ่ได้หรอ
เนี่ย ตุ๊ดก็แค่ยื่นหื้ออ้าย อ้ายก็แค่เทใส่รถเอี้ย
ก่อนนั้นน่ะ ก็เอาแหละ ก็ไอ้นกก็เอาไอ้ 100 แล้วก็แบ่งแก 300 เลย
เออ อ้ายบ่เอาเลยแหละ อ้ายมีอยู่
บ่เอาเลย เออ แกบ่เอา แก 100 นึกอย่างเดียวอะ เออ เออ ครับ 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 โอ้
พูดถึงเรื่องใจ๋นี่สุดยอด
สุดยอดแล้ว
สมมุติว่าเปิ้น